สวัสดีค่ะ Blessing ให้ไพ่นำทางนะคะ ดวงสัปดาห์นี้นะคะ วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ มีนาคมนะคะ ดวงการงานการเงินความรักของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ นี่คือไพ่ประจำตัวของคุณนะคะ เทพพระศุกร์นะคะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ สัปดาห์นี้นะคะ การงานได้ไพ่พระนารายณ์บรรทมศีลนะคะ พญาราชสีห์นะคะ แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณ การงานคุณดีมากนะคะ ท้าวเวสสุวรรณคือการมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ การประสบความสำเร็จขั้นสุดนะคะ ช่วงสัปดาห์นี้เนี่ย น่าจะมีสถานการณ์บางอย่างที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ที่ให้คุณต้อง เอ่อ มีการลงทุนหรือเริ่มบางอย่างหรือทำบางอย่างนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเข้ามาขอให้คุณคว้าโอกาสนั้นไว้นะคะ อย่านอนหลับทับสิทธิ์นะคะ เออ เพราะไพ่ใบแรกมันเป็นไพ่ของคนที่แบบเออเหนื่อยอยากเกษียณอายุอยากพักมันเหนื่อยมากอ่ะ มันเหนื่อยมันล้ามานานนะคะ คือมันจะมีสถานการณ์บางอย่างด้วย ถ้าคนที่คุณรู้สึกว่าคุณประสบความสำเร็จขั้นสุด คุณถึง คุณจะถึงเวลาเกษียณอายุได้เหมือนกันนะ เออ เพราะว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ย คือเป็นอะไรที่แบบ ขั้นสุดมากประสบความสำเร็จคือรวยแล้ว ถ้าคุณรวยแล้วนะคะ ใครคนที่เกิดวันศุกร์ที่ถ้าคุณรวยแล้วเนี่ย คุณมีเกณฑ์ที่จะแบบเออมันเหนื่อยอยากได้หยุดพักได้เกษียณอายุนะคะ มันจะมีสถานการณ์ที่จะนำทางให้คุณได้เกษียณอายุนะคะ ก็คว้าเอาไว้นะ หรือ มีเกณฑ์ที่จะมีงานใหญ่บางอย่าง สถานการณ์บางอย่างให้คุณเข้าไปร่วม ให้คุณไปลงทุนนะคะ แล้วมันจะประสบความสำเร็จมากในอนาคต คือแบบรวยมหาศาล ท้าวเวสสุวรรณน่ะ คือความสำเร็จขั้นสุด มั่งคั่งร่ำรวย มีเงินเป็นแบบ โอ้โห ขึ้นแบบหลักล้านหลายล้าน สิบล้าน ร้อยล้าน เอาจริงๆ ไพ่ใบนี้ดีมาก อนาคตของคุณน่ะ ความมั่นคง ความสำเร็จ ความร่ำรวยนะคะ ในวันนี้ถ้ายัง ถ้าคุณยังไม่ถึงขั้นนั้น สัปดาห์นี้มันจะมีสถานการณ์หรือโอกาสบางอย่างให้คุณทำ ให้คุณคว้าเอาไว้หรือเข้าร่วมนะคะ อืม มีเกณฑ์ที่คุณจะได้หยุดพักด้วยนะ ถ้าคุณได้พัก คุณจะมีพลัง คุณจะมีปัญญานะคะ แล้ว กลับมาทำบางอย่างเพื่อความสำเร็จของคุณก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันนะคะ โอ้ มัน มันมีบางอย่างที่ต้องลงทุนหรือต้องหยุดพักนะคะ ประมาณนั้นเลย แต่ว่ามันจะนำมาซึ่งความสำเร็จความมั่นคงในอนาคตรวยค่ะ กดอีกที อืม อ่า ต่อไปการเงิน การเงินเนี่ย ไพ่ใบแรกเลย ไพ่ราหูซึ่งเป็นไพ่ใหญ่ ไพ่ใบที่สองนะคะ พระพรหมฤาษีและไพ่ใบที่สาม พานบุญจับนางมโนรา ช่วงอาทิตย์นี้เนี่ย การเงินมีการติดขัดนะ คุณต้องประหยัด คุณต้องใจใส่ใจการเงินนิดนึงนะคะ เพราะว่าเงินที่คุณรอคอยหรือมันมีบางอย่างที่ดึงที่รั้งทำให้การเงินเนี่ยยังติดขัดยังไม่ได้ไปไม่ถึงนะคะ เอ่อ แต่ว่า ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของผู้ใหญ่ที่ที่จะเข้ามายื่นบางสิ่งบางอย่างหรือช่วยเหลือคุณนะคะกับเรื่องการเงินนะคะ เอ่อ มีเกณฑ์ที่คุณอะ คือไพ่ราหูเนี้ยไพ่ใหญ่มันมีสองแบบคือหนึ่ง เงินไม่เงินหมดก็เงินก็รวยอะ คือ มันมีเกณฑ์ที่แบบ ช่วงนี้อย่าลุ่มหลงสิ่งใด อย่าใช้จ่ายอะไรที่แบบเกินตัวหรือลุ่มลุ่มหลงไม่งั้นเงินจะหมดได้แต่ไพ่ใบนี้เนี่ยมันก็มีเกณฑ์ที่จะได้อะไรใหญ่ๆก้อนใหญ่ๆยิ่งถ้าคุณทำออนไลน์การเดินทางต่างประเทศงานชิ้นใหญ่ สื่อโซเชียล พลังจิตวิญญาณแปลกๆอะไรประมาณนี้มันจะนำมาซึ่งเงินก้อนใหญ่ให้คุณเลยทีเดียวนะคะก็ ช่วงนี้นะคะ มัน เอ่อทำอะไรเกี่ยวกับแสงสว่าง นะคะทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างการต่อชีวิตคน บูชาพระราหูท้าวเวสสุวรรณจะนำมาซึ่งการเงินและการงานที่มั่งคั่งร่ำรวยนะคะอะไรที่ติดขัดอยู่จะมีเกณฑ์ที่จะ เอ่อได้เปิดทางนะคะก็กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ ส่วนความรักนะคะความรักท้าววิษณุกรรมนะคะพระรามแผงสอนพระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทรคนโสดก่อนเลยคนที่เกิดวันศุกร์คนโสดนะคะรักทรมานนะคะความรักที่ห่างไกล ความรักที่แตกต่างรักระยะทางนะคะมันจะต้องมีการสร้าง เริ่มต้นความรักบางอย่างที่คุณเล็งไว้ที่คุณอยากได้ คืออยากจะบอกว่าความรักมัน เอ่อทุกคนมีความหวัง กับความรักได้แต่อย่าคาดหวังนะคะไม่งั้นคุณจะเสียใจเพราะอะไรที่จะเข้ามาในช่วงนี้เนี่ยจะมีความแตกต่างหรือห่างไกลกันนะคะแต่ถามว่าสร้างความรักได้ไหมสร้างได้นะคะแต่คุณก็ต้องเผื่อใจเพราะมันมันนำมาซึ่ง เอ่อไม่ได้มีความสุขสมหวังขนาดนั้นเพราะว่าเมื่อตัดสินใจแล้วเนี่ยมันจะมีอะไรที่แตกต่างกัน ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งอายุระยะทางฐานะก็เป็นไปได้นะคะถ้าคุณยอมรับได้สร้างความรักด้วยกันอนาคตก็มีความสุขได้นะคะอ่าส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะถ้าคุณได้มีการปรับทัศนคติ ก็ต้องปรับกันเยอะเลยปรับทัศนคติปรับการใช้ชีวิตแก้ไข เอ่อ แก้ไข ความเอ่อเขาเรียกอะไรอะชีวิต ต่างๆให้เข้ากันได้อะแล้วจะมีการ สร้างอนาคตด้วยกันนะคะ ก็ขอให้คุณมีความสุขนะคะ ใช้เหตุและผลในการคุยกันปรับทัศนคตินะคะ เพราะว่ายังไงก็ต้องมีความมีระยะทางมีการแตกต่างนะคะ แต่ยังไงก็จะมีการสร้างความสัมพันธ์ สร้างครอบครัวด้วยกันนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับสัปดาห์นี้ของคนที่เกิดวันศุกร์ก็ Blessing ไพ่นำทางฝากติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ